เปิดระเบิดศึกความดุเดือดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ กับศึกมวยไทยระดับโลก Mono ยี่สิบเก้า Topking World Series สองพันสิบห้า ในสนามแรกค่ะ และเพื่อไม่ให้แฟนมวยไทยต้องรอนานนะคะ ทาง Mono ยี่สิบเก้า กับ TopKing Boxing ค่ะ ก็ได้เตรียมถ่ายทอดสดมาให้ได้ชมกันแบบต่อเนื่องในสนามที่สองค่ะ
ผ่านพ้นไปแล้วกับสนามแรกของศึกมวยไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปี Mono ยี่สิบเก้า Topking World Series สองพันสิบห้า ซึ่ง The Terminator หรือเข้มศิษย์สองพี่น้องก็ไม่ทำให้แฟนมวยชาวไทยผิดหวัง เอาชนะน็อกมาตินเมโอนี่ในยกที่สองลอยลำเข้าสู่รอบ แปด คนสุดท้ายต่อไป และเพื่อไม่ให้แฟนมวยต้องรอคอย Mono ยี่สิบเก้า และ TopKing Boxing ก็เตรียมสานต่อความมันอย่างต่อเนื่องใน Mono ยี่สิบเก้า Topking World Series สองพันสิบห้า ศึกมวยไทยระดับโลกซีซั่นสอง รอบ สิบหก คนสนามที่สอง โดยนักชกที่น่าจับตามองคงหนีไม่พ้นคายาล ดีซานิเยฟ ชาวรัสเซีย รองแชมป์ Mono ยี่สิบเก้า Topking World Series เมื่อซีซั่นที่แล้ว และอีกคนที่ถือเป็นที่จับตามองก็คือศิษย์เอกของยอดตำนานสามารถพยัคฆ์อรุณ เดชฤทธิ์พบธีรธรรม นักมวยดาวรุ่งที่มีประสบการณ์การชกมวยในแบบทัวร์นาเมนต์มาอย่างโชกโชน และตั้งเป้าที่จะสร้างชื่อในระดับนานาชาติ ด้วยการคว้าแชมป์ Mono ยี่สิบเก้า Topking World Series สองพันสิบห้า นี้ให้ได้ มาลุ้นกันว่าใครจะเป็น แปด คนสุดท้ายที่จะเข้าไปชิงแชมป์รายการมวยไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปีใน Mono ยี่สิบเก้า Topking World Series สองพันสิบห้า สนามที่สอง ถ่ายทอดสดส่งตรงจากกรุงเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า
Mono twenty-nine, Motion Nonstop Channel.